ณยอดเขาหลิงซานในชมพูทวีป ทั้งสองคนนั่งประจันหน้ากัน เมฆมงคลอึมครึม บรรยากาศตึงเครียด ภิกษุหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แล้วก็หันกลับมาพนมมือคารวะภิกษุคิ้วเหลือง ท่านอาจารย์ มาพร้อมหน้าแล้ว ศิษย์พี่เตรียมพร้อมแล้วหรือไม่ ภิกษุคิ้วเหลืองยิ้มเล็กน้อยและคารวะกลับ พร้อมนานแล้ว งานเทศกาลอุลลัมพนะ จัดขึ้นทุกห้าร้อยปี ช่วงการอภิปรายธรรมของศิษย์ที่สำเร็จการศึกษาแล้วได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ภิกษุหนุ่มผายมือให้ศิษย์พี่เริ่มถามก่อน ภิกษุคิ้วเหลืองเอ่ยถามว่า ขอถามศิษย์น้องว่าอะไรคือความหมายของชีวิต ภิกษุหนุ่มตอบว่า แสวงหาความจริง ภิกษุคิ้วเหลืองถามกลับว่า ความจริงคือสิ่งใด ภิกษุหนุ่มตอบว่า วิถีโคจรแห่งสรรพชีวิต กฎแห่งต้นกำเนิดจักรวาล ภิกษุคิ้วเหลืองมิได้แสดงความเห็นใด กลับหยิบดอกไม้จากมือขึ้นมา กลีบดอกไม้เหี่ยวเฉาในคราแรก แล้วค่อยๆเบ่งบาน งดงามเปล่งปลั่งดุจน้ำหยด เขาก้มมองดอกไม้พลางกล่าวว่า เจ้าดูมันสิ เพียงแค่ปล่อยตามธรรมชาติของมัน ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ เมื่อกล่าวจบ ภิกษุคิ้วเหลืองก็ก้มลงสูดดมเบาๆแล้วเอ่ยว่า ดอกไม้ทุกดอกที่ผลิบาน ต่างก็ปล่อยกลิ่นหอมเฉพาะตัวออกมา นั่นคือแก่นพลังชีวิตที่ปะทุออกมา เพื่อการขยายพันธุ์ของมันเอง เขาปล่อยมือให้ดอกไม้ปลิวกระจายไป การได้สัมผัสช่วงเวลานี้อย่างเต็มที่คือความสุขสูงสุด ภิกษุหนุ่มส่ายศีรษะ ความพอใจแค่ชั่วครู่ ความขมขื่นชั่วนิรันดร์ ไร้ซึ่งวันสงบสุข วนเวียนเป็นวัฏจักรไม่สิ้นสุด ภิกษุคิ้วเหลืองกล่าวว่า ข้าลงเขาไปทัศนาจรในครั้งนี้ พบเห็นผู้เป็นบิดามารดายอมแลกบุตรเป็นอาหารเพื่อความอยู่รอด เห็นบุตรเศรษฐีตระกูลมั่งคั่ง ละเมิดวิถีครรลองธรรมเพื่อกามตัณหา ภิกษุหนุ่มขมวดคิ้วและมองดูศิษย์พี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ภิกษุคิ้วเหลืองกล่าวว่า มีผู้รอบรู้กำจัดผู้ที่เห็นต่าง เพียงเพื่อชื่อเสียงในหน้าประวัติศาสตร์ มีผู้ที่ทำผลงานเลื่องลือ ในการรบได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เพียงเพราะความโลภอันไร้ที่สิ้นสุด ภิกษุหนุ่มไม่หวั่นไหวใดๆและกล่าวอย่างเงียบๆว่า ศิษย์พี่ ท่านไม่เห็นว่าบิดามารดาที่แลกบุตรเพื่อให้อิ่มท้องนั้น ต้องทนทุกข์ทรมานใจไปชั่วชีวิต คุณชายที่ทำผิดประเวณีและใช้ชีวิตตามใจนั้น ก็สิ้นชีวิตกระทันหัน บัณฑิตที่กำจัดผู้เห็นต่างนั้น ก็สูญเสียอำนาจในชั่วข้ามคืนและถูกผู้คนประณาม แม่ทัพที่กระหายการเข่นฆ่านั้น ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ต้องทุกข์ทนจากผลกรรมที่ตนก่อขึ้น ภิกษุคิ้วเหลืองโต้กลับว่า เหลวไหล ภิกษุหนุ่มตกใจเล็กน้อย เหลวไหลงั้นหรือ ภิกษุคิ้วเหลืองกล่าวว่า การดิ้นรนนี้ ความยินดีนี้ ความเด็ดเดี่ยวนี้ ความสุขใจนี้ วัฏจักรแห่งสุขและทุกข์นี้ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีวันพอเพียง ไม่มีวันหยุดนิ่ง และนี่ก็คือบ่อเกิดแห่งความเจริญรุ่งเรืองในตรีสหัสโลกธาตุ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นความหมายที่แท้จริงของทุกชีวิตด้วยเช่นกัน ภิกษุหนุ่มกล่าวว่า ศิษย์พี่ ท่านไม่แสวงหาการหลุดพ้นและการรู้แจ้งแต่กลับสรรเสริญในทุกข์แห่งวัฏฏะสงสารและผลกรรมงั้นหรือ ภิกษุคิ้วเหลืองกล่าวว่า ศิษย์น้อง ไร้ซึ่งยินดี ไร้ซึ่งกังวล แล้วจะรู้แจ้งได้อย่างไร ภิกษุหนุ่มกล่าวว่า การรู้แจ้งอยู่ที่ใด เห็นชัดว่ามีแต่ทุกข์ ภิกษุคิ้วเหลืองกล่าวว่า ทุกข์ก็คือรัก รักก็คือทุกข์ ไม่รักไม่ทุกข์ ย่อมมิหลุดพ้น หลงระเริงปล่อยจิตใจไปทั่วล่า ไร้กลัดกลุ้มพะวงพาไร้หวาดหวั่น เย้ยศีลแปดในแดนสุขสูงสุดพลัน คิดตนนั้นบรรลุธรรมนำสมบูรณ์ พระคิ้วเหลือง